สวัสดีแฟนเพจตี้น่าฮักทุกท่านนะครับ ต๋อนทุ่มป๋ายๆ นะครับเนาะ วันนี้ผมจะปากู้คนมาแป๋งนี่เลยนะครับ แก๋งกระด้างยามฮ้อน <laughs> เยียะได้ก่อ เยียะได้ เออ เยียะได้หมดอะนะครับ ถ้าใค่เยียะนะ วัตถุดิบหลักของแก๋งกระด้างนี่นะครับ มันบ่ต้องเป๋นหยังนักนะครับ หนังหมู หูหมู ตี๋นหมู อะหยังก็ได้นะครับ ขอคะแนนมันมีหนังมันเป๋นส่วนประกอบนะครับ มันจะมีเจลาตินเนอะ แล้วก็ต่อไปก็เครื่องพริกนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือน้ำพริกแก๋งจิ๊นนะครับ วันนี้ผมจะอู้บ่ค่อยถอบแล้วใดนะครับเนาะ ฮ้อนในเต็มปากนี่สู <laughs> นอนเดิ็ก <laughs> นะครับ เฮาก็เอากู้อย่างเนี่ยไปซ่วยไปล้างทำความสะอาดหื้อมันหมดนะครับ แล้วก็เอาไปต้มนะครับผม ขอเน้นย้ำเรื่องเอาไปซ่วยไปล้างหื้อมันดีๆ แหมรอบนะครับ ถ้าเป๋นหูหมูนี่นะ ขัดนะครับ ขัดนักๆ เลยนะครับเนอะ <laughs> หื้อมันหมดๆ แล้วก็เอาไปเยียะกิ๋นนะจ๊ะ อ่ะ ต่อไปเฮาก็จะมาต๋ำน้ำพริกนะครับ เอากู้อย่างใส่ไปในน้องคำเบิ้ง แล้วก็ต๋ำมันเลียกๆ เลยนะครับผมเนาะ ต๋อนนี้อันตี้เฮาต้มไว้นะครับ มันเริ่มจะมีปวกมีฟองละนะครับ เฮาก็จะจ๊อนปวกจ๊อนฟองมันขว้างก่อนนะครับผมเนอะ อันเนี้ยมันคือแก๋งจิ๊นนั่นนะครับเนาะ ถ้าสมมุติเฮาซอยบ่าฟักใส่ มันก็ก๋ายเป๋นแก๋งบ่าฟักเหียนะครับ ถ้าสมมุติเฮาใส่แค่จิ๊นใส่อันข่าเหีย มันก็ก๋ายเป๋นแก๋งจิ๊นไปเหียนะครับเนาะ แต่ว่าวันนี้ผมจะแป๋งแก๋งกระด้างนะครับ เฮาจะบ่ใส่หยังเพิ่มเติมละ ใส่ตี้อี้ปอแล้วนะครับผมเนาะ หลังจากตี้มันเดือดละ เฮาก็จะปรุงรสน้ำป๋านะครับ แล้วก็เป๋นผงปรุงรส ก๋าลูกแดง เกลียวเมี่ยงหั้นหน้อยนะครับ แล้วเฮาก็จะต้มต่อไปประมาณสัก 1 ชั่วโมงนะครับผมเนาะ ต๋อนนี้กู้อย่างมันเริ่มเปื่อยละ สังเกตสีมันนะครับ มันก็เข้มขึ้นหน้อยนะครับผมเนอะ รอมันเย็นนะครับ แล้วเฮาก็จะเอาใส่ตู้เย็นเลยเนาะ หน้าหยังก็เยียะได้หมดนะครับ หน้าฝนหน้าฮ้อนเยียะได้หมดนะครับ ขอคะแนนมีตู้เย็นเต๊อะนะ แต่ก่อนจะเอาเข้าตู้เย็นเนี่ยต้องรอแก๋งมันเย็นก่อนนะครับผมเนอะ ถ้าบ่อั้นแล้วเนี่ยตู้เย็นจะหลุนะจ๊ะ หลังจากเฮาใส่ตู้เย็นไปได้ 1 คืนนะครับ เฮาก็จะออกมาสังเกตดู นี่มันจะเด้งดึงๆๆๆ อี้เลยนะครับเนาะ อันนี้ผมบ่ได้ใส่อันผงวุ้น บ่ได้ใส่เจลาตินหยังสักอย่างนะครับ ใช้เจลาตินจากตั๋วหนังหมูโดยเฉพาะเลยนะเจ้า ถามว่ามันจะไหม้ก่อ มันไหม้นะครับ แต่ว่ามันจะบ่ใจ๊เวลาน้อยขนาดนั้นนะครับ มันจะใจ๊เวลา 2-3 ชั่วโมงในก๋านละลายนะครับเนอะ อ่ะ หลังจากนั้นเฮาจะมาผ่าหื้อผ่อนะครับ ตังในมันจะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ผมจะแบะหื้อผ่อก่อน นี่นะ <laughs> อันก็หลายๆ เพจเปิ้นก็จะกรองเครื่องมันก่อนนะครับ หื้อน้ำมันงามเนาะ มันจะบ่มีเม็ดพริกเม็ดหยังนะครับ แต่ว่าถ้าเป๋นเยียะแบบเมืองๆ เนี่ย ตี้ผมเยียะเกยกิ๋นมาก่อนเนี่ย เปิ้นบ่กรองบ่แกะสักอย่างอี้เลยนะครับผมเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาเลยตัดเป๋นกุ้มประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาวางไว้บนจาน สังเกตดูดิ ผมใส่หื้อผ่อนี่ มันเด้งดึงๆๆๆ อี้เลยนะครับผมเนาะ แต่ถ้าแบบนี้เนี่ย มันจะอยู่ตังนอกได้บ่เมินเหมือนตี้เปิ้นขายตี้กาดนะครับ อันนั้นเปิ้นใส่ผงวุ้นเนาะ อันนี้บ่ใส่สักอย่างนะครับ ใส่เหมือนตี้ทุกท่านหันนั่นนะนะครับเนาะ อุ้ยหอมป้อมหาหน้อยนะครับ แล้วก็สามารถกิ๋นได้เลยนะครับ ยักกิ๋นได้เลยนะจ๊ะ กิ๋นกับข้าวนึ่งก็ได้ กิ๋นกับข้าวเจ้าก็ได้ เหมาะเหมือนกั๋นหมดอะนะครับเนอะ แต่ถามว่าผมมักก่อ <laughs> บ่มักนะฮะ <laughs> ผมแก๋งนี่หม้อผมไปแจกเปิ้นหมดนะครับเนอะ อันอะหยังก็ถ้าหื้อผมเยียะกิ๋นคนเดียวนะ ผมก็เอาไปต้มนะครับ แล้วก็ใส่บ่าฟัก ก๋ายเป๋นแก๋งบ่าฟักเหียนะ <laughs> มันลำตังใดวะเนี่ย แก๋งกระด้างนี่นะครับเนาะ กิ๋นตวยเย็นเหงือกจิ้วจิ้วอะ เออ นะ จ้างมันเต๊อะ เผื่อคนอื่นเปิ้นมักนะครับเนาะ อ่ะ ลองมาเยียะผ่อนะครับ แก๋งกระด้างมันบ่ได้ยากเด้อ